สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งจ้า เพื่อจะได้บ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้ออย่าลืมกดกระดิ่ง ช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะขอบพระคุณหลายๆจ้า เข้ามาแล้วก็มาเบิ่งเด็กน้อยด้วยจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ หากินมื้อเดียวก็เซาเลยได้บ่เนี่ย ฮอดมื้อเช้าจัด <laughs> มื้อนี้บ่ได้ให้ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง ฟังคุณหมอเว้าแล้วเป็นตาย้านตาย้าน โอ้เห็นไทเกอร์แล้วบ่อยาก อืม ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อสำหรับการช่วย อ่า ที่นี่ก็เป็นของ คุณแม่อ้อยเด้อจ้ะบัดนี้ นางฟ้าของเด็กๆนะจ๊ะ อ่าเหลือน้องหูพับกับ ของน้องกะเพรานะจ๊ะ cat ของน้องกะเพรากับน้องหูพับนะ พ่อพ่อแม่แม่เอ้ย ไปซอยไปซอยคุณแม่หน่อยเด้อจ้ะ เมื่อวานนี้คุณแม่ท่านก็มาช่วย พี่ไทเกอร์ ถ้าไม่มีแม่อ้อย พี่ไทเกอร์ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแน่ เมื่อวานนี้ อ่าทีนี้เป็นของน้องหูพับกับน้องกะเพรา แม่ท่านมีกำลังไม่พอ อ่า ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เห็นใจเนาะ อ่า นางฟ้าของน้องๆของเราของน้องแมวน้องหมาของเรา อืม ไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองเป็นเจ็บ เห็นเขาเป็นแล้วมันทรมานน่ะแม่แม่รู้ไหม เจ็บปวดแทน ถ้ามีคะแนนก็ไม่เป็นไร ก็หาหมอเลย แต่ถ้าคนไม่มีคนจน อย่างเรา ได้แต่นั่งมองลูก เวทนา บางทีก็โมโหตัวเองเหมือนกัน บางครั้งก็ ทำไมเกิดมา เราก็ไม่ได้อะไรหรอกเนาะมันโชคชะตาของเราเอง ยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ มีความเมตตาต่อ น้องหูพับกับน้องกะเพรา แต่เมื่อวานถ้าไม่ได้แม่อ้อย น้องไทเกอร์ก็ไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่าแม่ไม่มีปัญญาอยู่แล้ว แม่ไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็พึ่งพาแม่อ้อยแม่ก็ขอพึ่งบารมีแม่อ้อย น้องไทเกอร์ก็เลยรอด คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นช้าอีก วันเดียวน้องไทเกอร์ไม่เหลือ แต่นี่แข็งแรงแล้วค่ะ เป็นเพราะ นางฟ้าของเขานางฟ้า แม่แม่ เอฟ ซี ที่เมตตา แม่แม่ เอฟ ซี ที่ช่วย แม่แม่ เอฟ ซี ของแม่อ้อย ทุกคนก็คือเป็นนางฟ้าของเหล่าเนี่ยเนี่ยที่กินอยู่เนี่ยจ้ะเนี่ย นะ ถ้าไม่มีเหล่านางฟ้ามาช่วยพี่เกอร์ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล ถ้าแม่อ้อยไม่ยื่นเป็นสะพานบุญ พี่เกอร์ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล ถึงตาแม่อ้อยมั่ง เอฟ ซี ได้โปรดอย่าทิ้ง น้องหูพับกับน้องกะเพรานะคะ ขอความกรุณาเมตตา สัตว์ทุกตัวต้องการมีชีวิต อย่าอยู่ต่อในโลกใบนี้ แม่ก็เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่พูดออกจากใจ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เราดีใจที่ มีแม่แม่คอยช่วย ครั้งแรกในชีวิต ที่พาลูกเข้าโรงพยาบาล พูดตรงๆว่าเมื่อก่อนไม่มีจริงๆ แต่ไทเกอร์นี่วันนั้นมองนั่งมองเขา เขาเจ็บปวดทรมานท้อง สงสารลูกมาก เราไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะ ทีนี้ก็ สงสารน้องหูพับน้องกะเพราแล้วทีนี้ ไทเกอร์รอด แต่ก็ยังไม่รอดมากเพราะว่าเย็นนี้ต้องไปหาหมออีก เผอิญ ทุนทรัพย์เหลือจากเมื่อวานนี้เหลือ อยู่พันกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมแต่พอไม่พอก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่าคงจะขาด ขาดสักร้อยสองร้อยก็ไม่เป็นไร มันเหลืออยู่พันสาม เหลืออยู่พันสามกว่าพันสามยี่สิบสอง เขาเขาก็เรียกไอ้ใน YouTube ไม่ได้เนาะ เหลืออยู่พันสามยี่สิบสองคะแนน ก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ แต่วันนี้หมอนัดให้ไป ตรวจนิ่วในถุง ในกระเพาะปัสสาวะ กลับไปให้น้ำเกลือที่เหลือ ดูว่า อพอที่จะฉีดยาได้อีกไหม ถ้าเขาฉีดยาก็ คงจะสองเข็มอะ แต่ถ้าเขานัดไปอีกก็คงจะไม่ไปแล้วล่ะ เพราะว่าอาการน้องดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ว่าจะต้องให้เขากินแต่ อาหาร ไตอาหาร เป็นโรคไตอย่างเดียวอย่างอื่นกินไม่ได้ เราก็เลี้ยงอยู่ในบ้าน ปล่อยออกมาข้างนอกไม่ได้ ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ ยังไงก็ขอพ่อพ่อแม่แม่ขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ กรุณา ช่วยแม่อ้อยด้วยเถอะ ขอมีผู้ใจบุญ อ่า ผู้ ผู้ใจดีเนาะ อ่าขอบ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อยังไงก็ ช่วยน้องหูพับช่วยน้องกะเพราด้วยเถอะ สาธุ นี่ก็ อ่าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้จ้ะเด้อ ทีนี้จะจะขอปิดคลิปแล้วจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่ติดตาม อ่า อีหยังอีกเนาะสิเว้าหยัง สำหรับการติดตามก็ขอขอบพระคุณขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะคิดสิ่งใดก็ให้สมพรเอ้ยสมความปรารถนาด้วยจ้ะเด้อ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปด้วยจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้าสวัสดีจ้า